บทกล่าวอัญเชิญ ดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พ่อพระกาฬไชยศรี และเสด็จพ่อพระปิยมหาราช รับเครื่องสังเวยบูชาสักการะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตำหนักคุณแม่ใหญ่เตือนใจตันติวงศ์ จังหวัดลพบุรี โดยอาจารย์เอกราชบุญอาจ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้าย วันเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้ง แม่ใหญ่เตือนใจตันติวงศ์ พร้อมลูกหลานบริวารทั้งหลาย ก็ได้รำลึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และมีบุญสัมพันธ์ ด้วยพระบารมี ของเสด็จพ่อพระปิยมหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และพ่อพระกาฬไชยศรี ที่ได้คุ้มครอง ปกปักรักษาอภิบาล ให้มีชีวิตที่ดี มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม จึงได้น้อมนำศรัทธาลูกหลานบริวารทั้งหลาย มาร่วมใจถวายบูชาสักการะ ในวาระอันสำคัญนี้ ขอพระแม่ธรณี จงมาเป็นสักขีพยานรับรู้ เปิดประตูปัตตภี เปิดความดีในพิธีพลีกรรมในครั้งนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัคคีปหูบุพังสักการะวันทานัง นารายมหาราชาโยนามะ ภามานาอุกสะนัทุอิติมุลิ มหาปัญโยมหาลาโภภวันตุเม สิบนิ้วขอวันทาเหนือเสียนกล่าว ขอรำลึกบูชาคารวะ แด่ดวงพระวิญญาณ แห่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้เป็นปราชญ์จอมกษัตริย์ขัตติยะแห่งราชวงศ์ปราสาททอง ผู้ปกครองแห่งเมืองลวปุระลพบุรี ราชธานีอันรุ่งเรือง ผู้ประเทืองพระปรีชาสามารถ ผู้องอาจเป็นที่สุด ทรงเป็นพระวิสุทธิสมมุติเทพแห่งพระนารายณ์ มีบุญญาบารมีที่เหลือหลาย หมายมาปกปักรักษาเหล่าอาณาและทวยราช เหล่าอริราชจักพ่ายแพ้ ทรงแผ่อำนาจหรือกระเดือง เฟื่องฟุ้งทั้งศิลปวัฒนธรรม สมุดโคตรคำฉันวรรณกรรมศิลปวิทยาการศึกษาช่างฝีมือด้านต่างๆนานา ทั้งการค้า การทูตการทหารทั้งเชี่ยวชาญการปกครอง คือปราสาททององค์ที่สี่ทั่วปัตตภีล้วนแส่ซอง ขอรับรองเชิญเสด็จขอจงยุระเยจลลีณเพลานี้เถิดพระเจ้าข้า โอมทักขิณทิสะยมเทวตา สหคณะปริวาราอาคัจฉันตุปริปุญชันตุสวา สหายะ นอกจากนั้น ยังขออัญเชิญพ่อพระกาฬไชยศรี ผู้มีบารมีที่สูงทรงผู้ทำรงแต่ความผาสุก สร้างความสุขยุครุ่งเรือง พระทรงเมืองได้ปกปักและรักษาเป็นเทวาผู้ทรงฤทธิ์ผู้พิชิตแห่งมารผู้ประทานความร่มเย็น ไล่ทุกเข็นให้หนีไกล ผู้สดใสและร่าเริง สร้างความบันเทิงให้ลูกหลานสุขสำราญอยู่เป็นนิจผู้สถิตบนศาลสูงผู้พดุงความถูกต้อง ผู้เฝ้ามองและดูแลดุจพ่อแม่คอยอุปถัมภ์ นำแต่ความผาสุกและสดใสก็ขออัญเชิญมาทันใดเชิญเร็วไว มาณบัดนี้เถิด สการนัง เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้ามหาราชามหาลาโภมหาเตโชปิโยเทวมนุสสานัง สรณังคโตพุทโธธัมโมสังโฆ นะโมพุทธายะนะมะพัทธจะภักกสะสมเด็จพระปิยมหาราชาเมตัญจะภวันตุเม และขออัญเชิญเสด็จพ่อพระปิยมหาราช พระมหากษัตริย์องค์ที่ห้าพระราชาอันเป็นที่รักแห่งมหาชนคนสยามทั่วเขตคามน้อมเคารพ ต่างน้อมนบในพระมหากรุณาธิคุณ อเนกอนันต์มากมหันต์ขนานับ สัพพกรณียกิจทรงสถิตเสวยราชชาญฉลาดวิเทโสบายที่แยบยลเกิดมรรคผลในผืนแผ่นดินชื่อระบินทั้งต่างประเทศพระบารมีปกเกศชาวสยาม ทุกโมงยามทรงงานหนักเพราะว่ารักในปัตตภีสร้างความดีไว้มากมายทาสหญิงชายได้อิสระทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อทำรงความเป็นไทยให้เกรียงไกรในสายตาของชาวโลกไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใด จึงยิ่งใหญ่ในพระบารมีที่หาที่สุดมิได้ ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศ เป็นปฐมเหตุของความสิวิไล ทันสมัยอย่างอารยประเทศทุกขอบเขตต่างสดุดีแซ่สองประกาศก้องในพระเกียรติคุณ นับเป็นบุญของลูกหลานไทยในวันนี้ จักขอพลีบูชาสักการะเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าเชิญเสด็จมารับเครื่องบูชาสักการะ พร้อมสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและพ่อพระกาฬไชยศรีแห่งเมืองลพบุรีลวปุระ นะโมนะมสิตวาคาพระพุทธเจ้า ขอน้อมถวายบังคมอัญเชิญดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พ่อพระกาฬไชยศรีและสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งสถิตณทิพยพิมานมาศเมืองแมนแดนสวรรค์ โปรดเป็นองค์ประธาน รับเครื่องราชการะบรรณาการ อีกขอเชิญเทพเทวาน้อยใหญ่ในภูมิสถาน ผู้อภิบาลรักษา พระบรมราชานุสาวรีย์พร้อมเทพบริวารบรรดามี มาประชุมสโมสร จงยินดีปรีดาปราโมทย์โปรดรับเครื่องสังเวยพลีกรรม พร้อมพรั่งด้วยเครื่องบูชาทั้งมาลาธูปเทียนอันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จำนงเนียนน้อมนำถวายแล้วนักกาลบัดนี้ อิมัสมิงทิสาภาเคสันติสัพเพเทวามหิทธิกาเตปิอัมเหอนุรคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ สุปพยัญชนะสัมปันนังโภชนังปริพุนชันตุชยมังคลเทวาสัพพโทสังฆมันตุโน ด้วยจาคะสังเวยอันบริสุทธิ์ จากเจ้าภาพแม่ใหญ่เตือนใจตันติวงศ์พร้อมเผ่าพงลูกหลานบริวาร ที่ได้จัดสักการในครั้งนี้ มีบายสีสวยสง่าทั้งข้าวปลาอาหารหวานข้าว ขนมมงคลผลไม้มงคลช่างมากล้นและปราณีต ตามจารีตประเพณีเพื่อเป็นสีแห่งวันรำลึก ในวันคล้ายวันสวรรคตของเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระปิยมหาราช ขอความไม่ประมาทในเดชานุภาพขอจงทรงเมตตากรุณาลูกหลานผู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอจงหนุนนำให้คุณแม่ใหญ่เตือนใจตันติวงศ์และเผ่าพงลูกหลานบริวารทั้งหลายนี้จงมีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สร้างธรรมแต่กรรมดีสร้างสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพพเสนียดจันไร ศัตรูภัยพานอย่ามากล้ำกลายให้ลูกหลานทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขทุกทิวาราตรีให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้มีโชคมีชัย ให้มีเหตุมีปัจจัยได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานด้วยเถิด ด้วยทานศีลภาวนา ศรัทธาถึง แม่ก็จึงภาคเพียรและสั่งสม ทั้งมนุษย์และเทวามาชื่นชม ต่างพิรมในความดีที่สร้างมา องค์ที่ห้ากษัตริย์ไทยได้รับรู้ได้อุ้มชูเมตตามากมายนาให้อยู่ดีกินดี ตลอดมาเกิดสมาธิฐิดำริตรง พอพระกาฬไชยศรีก็ดีแท้ ได้ดูแลอุปถัมภ์ตามประสงค์ สมเด็จพ่อพระนารายณ์ยังคู่คง เจตจำนงเจริญรุ่งผดุงธรรม จึงได้ทำตอบแทนดังที่กล่าวเมื่อถึงคราวทำบุญใหญ่ได้อุปถัมภ์ขอกุศลผลทานที่สร้างธรรม จงหนุนนำล้ำเลิศเปิดทางบุญ พ่อพระกาฬและเสด็จพ่อพระปิยมหาราชให้องค์อาจด้วยแรงบุญได้เกื้อหนุนสมเด็จพ่อพระนารายณ์ได้การุณโมทนาบุญพร้อมนาครานี้เถิน สาธุ